วิวกันเด้อ อืม
สามกิโล ปั๊มน้ำมันเนี่ยน้ำมันสิเบิดแล้วแม่
อ่าสามกิโลเจ้าเราไปเถอะเออเติมล่ะ
น้ำมันสิเบิดอะ มันมีเงินเติมแล้วแม่
ไอ้เละฮานุแมน ห้าร้อยก็ได้
ห้าร้อยมันสิถึงบ่แม่กกอก
อืม ก็มีก็ห้าร้อยอันนั้นแหละเมื่อคืนเนี่ย มีเงินมาสองพัน
ผมเติมตอนไหนวะอ๋อผมเติมตั้งแต่
อุ้ยอันนั้นอันนั้นอะไรคือชิดนะนะ
กะหล่ำ
แม่นบ่
แม่น แค่นี้เขาจะเรียกเอ่อปลูกแตะกะหล่ำ
บ่แม่นบ่อันอิหยังวะสตอรี่น่ะ
สตรอเบอรี่ เนี่ยทุ่งเขาจะเขาจะสิมาเที่ยว
ว่าสิไปบ่ไปน่ะบ่
เออไม่แน่ใจเพราะว่าผมต้องไปรับลูกไง
โอ้
อืมคิดไม่แน่ใจว่าจะได้ไปบ่ ต้องไปรับลูก ทางขึ้นพระตำหนักอ๋อนี่ว่าทางพระตำหนัก
จะขึ้นไปเบิ่งบ่
พระตำหนักพระตำหนักเขาค้อ
ขึ้นไปเบิ่งอยู่บ่
ก็จะเสียเขาว่าละแม่
นั่นล่ะ บัตรสามสิบบาท ห้าร้อยเพราะว่าอยู่หนาวได้เหรอ มาจะไปเสียเงินเนี่ย
ผักออร์แกนิกแม่
แต่ว่ามันบ่คักเอาทายตามทาง คนบ่ได้เบิ่ง มันไว้หลายตา
เนี่ยถ้าแม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปนี่เขาค้ออันว่า
อืม
มันทางเขาเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่
อืม อันเมื่อคืนนี่บ่อันเนี้ย
<coughs> หืม
อันไปเมื่อคืนนี่บ่
ไหน อืมที่ผมไปเมื่อคืน
เห็นดูเห็นอัน เอฟ ซี บอกว่า ยายชิดปักแปรถึงน้ำหนาวแล้วว่าฉันเอ้าบ่ ปักหมุดไปบ่
บ่ล่ะ ขันโฆษณาคลิป
ก็เรียกว่าปักหมุดไป
พูดแล้วไปรีสอร์ทเวลาค่อยสิปักหมุด ฮอดรีสอร์ทกัน
ก็เรียกเอา รีสอร์ทอันโอ้เจ้าน่ะลืมขากล้องที่รีสอร์ทเจ้านอนพุ่นบ่
เออ
โอ้ แม่ลูกคือกันกระดอมึงนนลืมขากล้องพี่น้องเอ้ย ยายก็ลืมขากล้องตอนไปบ้าน ชิดปักแปะตอนนั้นนะ แม่แม่แม่คือเดียวแท้เนาะเขาว่าโอ้ยบ่ว่าตัวว่า อันนั้นเสียงว่า นี่ไม้นี่ ต้มกิน ถนนหนทาง สวยงามนะคะ โอ้ โอ้ตอนที่ไปไปอันเขาลินชานอันนั้นเจ้าก็ไปนำตุคอยอยู่บ่ ชิด
หืม
เขาลินชานนะเจ้าไปนำอยู่บ่จ้ะ
บ่บ่ได้ไป
แม่นบ่
ผมไม่ได้ไปเขาเรียงซ่าน ผมไปเอ่อ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า
อ๋อ
ทุกเจ้าไปเขาเลียงซ่านมาผมไปสุดขอบฟ้า
อืม
อยู่ของผมไปอยู่อ่าหลังวัดพระสอนแก้ว
โอ้ชุมเจ้าไปหันเนาะ
เบื้องทางนี่ แม่เบื้องทางนี่ ทางโค้ง
เป็นเป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ เนี่ยจากนี้ไปฮอดรีสอร์ทผมพักนี่ข้างโค้ง
ว้าจ้ะมึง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  ดอกอันนี้สวยจังเลยอะ
นี่เขาเรียกเอ่อดอกไอ้ชัยพฤกษ์
บ่
อืม
บ้านเฮาคือบ่ไปปลูกจ้ะ
เนี่ยดอกชัยพฤกษ์เวลามันมีดอกมามันออกมันใบมันหล่นเบิดเลยเห็นบ่
งามเนาะ โอ้งามอีหลีบัน
อันนี้ต้นเนี้ยหล่นเบิดใบเลย
โอ้โหคักแท้แต่ว่าเอาไปปลูกบ้านเฮาได้อยู่บ่วะ
นี่แม่ อืม
เบิ่งทรงคือคือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าหน้าร้อน
บ่ได้ ได้แม่
อะ
บ้านเฮาได้อยู่
แม่นบ่
อ่า
ว่าอยากได้เอาไปพันมันเนาะ ไปปลูกว่ะ
โอ้ยไปหาเสือน้ำลานต้นใหม่ก็มีดอกแม่ชัยพฤกษ์
ชัยพฤกษ์
เออ
ต้องบำรุง
เบิ่งทางโค้ง
โค้งอะไรโค้ง นี่ ตลาดอะไรอะ ตลาดเขาคือปิดเบิดซะ ว่าจะนอนนี่บ่
แม่น
นึกคืนเท่าไหร่บ้านนี่
ห้าร้อย
จะลงไปเอาเด้อแม่อยู่นี่เด้อ
เออ
ขั้นลง
บ่นี่เขาจะเอามาวางไว้ศาลาแล้ว
ใจ
เขาจะมาวางไว้ให้ศาลา
คือจะความใช่วะ ตรงนี้อ่ะที่ชิดเขานอนเมื่อคืนนี้ค่ะ อืม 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 ชิดคือนอนหลังใหญ่ใช่วะ นอนคนเดียวทำไมนอนหลังใหญ่ใช่วะ ค่ะลืมขากล้อง แม่ลูกยังไงก็แม่ลูกอย่างนั้นโอ้ยเงึดหลาย ไปสิใดก็ลืมแต่ขากล้องดีแล้วแม่ไม่ได้เอาขากล้องใหญ่มาถ้าเอาขากล้องใหญ่มาอาจจะลืมเหมือนกัน
เออผมนอนมันอยู่ข้างล่างผมมันสิเห็นวิวข้างล่าง
เออ
พระอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้า
แม่บอกว่าห้อยมันนอนผู้เดียวคือหลังใหญ่เถอะวะ มันย่อมันเมื่อย มันลุกมา ก็ตนก็ตัว
จี พี เอส กัน ซื้ออยู่ไสก่อ ไปไสก่อแม่
หืม
วัดโนนสว่างโนนคูน
คือบ่โทรหาข่าวสะก่อน หืม มันอยู่ตรงนั้นจริงป่ะชิด
อืม
โทรหาดอกออก่อนบ่ได้ติ บ่ ชิด
หืม
โทรหาดอกออก่อนบ่ได้
เจ้าก็โทษตินี่ว่าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
พี่สังคอยไม่มีเบอร์ มีแต่ไลน์อยู่นะฮันมันโทรบ่ได้ไลน์ก็ได้
ชั่วสองชั่วโมงครึ่งร้อยเจ็ดสิบโล
เจ้าเอาเจ้ากะกะเอาว่าชั่วโมงหนึ่งบ่
กะว่าชั่วโมงครึ่งบ่ไทยดอก้
โอ อันนี้บ่บินกับบ่เหาะเด้ออันนี้นะ
บ่บินก็บ่หอเลย
อ่าคันว่าสองชั่วโมงแล้วอ่ะคันว่าอันชั่วโมงหนึ่งแล้วนะแสดงว่าบินแน่นอนเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะลูกชายค่อยจะพาหัวค่อยหยอง
ก็นั่นนะก็สิประมาณสักสองชั่วโมงละแม่
เอาชั่วโมงชั่วโมงกว่าก็ได้ ถึงเร็วยิ่งดี อ่า
มันทางทางทางบนเขามัน สิ
เราเราจะไปเร็วตรงนู่นเนาะน้องชิดเนาะ
อืม
ตรงนี้ไม่เร็วหรอก มึงแล้ว อืมพี่น้อง
เห็นบ่มันสิมีเห็นวิวข้างล่าง
โอ้งามอีหลีอันนี้เจอ
อ่า
อ่างาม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 ถูกถูกงาม
ผมเคยมานอนอยู่นี่ไง
อืม แถวนี้มีรีสอร์ทเบิดเนาะ
อืม
แถวนี้มีรีสอร์ทหมดค่ะ สวยงามอลังการ
มันเป็นที่ท่องเที่ยว
อืม
ผมมาหลายรอบแล้วเขาค้อ
บ้านคุณแม่ เย็นเหมือน
ผมเคยมานอนอยู่นี่แล้ว
มันเย็นบ่สัง
มันเย็นสบายดี กลางคืนจนหนาวพู้นแหล้วเมื่อคืน
เลยอยากมา โอ้ย